สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มา วันนี้วันที่ 24 นะครับ ก็คลิปที่แล้วที่ผมลงไปก็ให้ดู หอมพวงสวยๆครับ หอมพวงสวยๆเลย แต่เกี่ยวยังไม่หมด ก็เป็นแปลงที่เขากำจัดข้าวดีด ได้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นขึ้นมาก็ได้ข้าวเลย ก็เดี๋ยวมาดูแปลงนี้ครับ แปลงนี้ก็เป็นกข41ครับ เดิมก็อีดีดก็เยอะเหมือนกัน แต่ทำไมตอนนี้มันมองไปมันมีแต่ต้นข้าวดีๆเลย มันโดนบังคับครับ <laughs> โดนธรรมชาติบังคับ ไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษนะ ธรรมชาติบังคับโดยปริยาย ก็คือไม่มีน้ำนะครับ มันก็เลยแล้งไป พอแล้งไปแล้วมาทำก็คือมันแล้งแล้วมันตายหมดไปเลยครับ ผลสุดท้ายมาหว่านข้าวใหม่ก็มีน้ำมาก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันก็เอี่ยมไปเลย แต่หญ้าดอกขาวมีทุกแปลงครับ จะมีมากมีน้อยแค่นั้นเอง เนี่ย ส่วนแปลงนี้ก็ <coughs> ส่วนแปลงนี้ก็ลิเกครับ แต่ที่กำลังเกี่ยวอยู่นี่ก็เป็น41นะครับ ก็มีแต่ดอกขาวลิเกก็มีประหลาดประลายเอา ไอผมก็เดินมา นึกว่ารถจะมาทางนี้ วันนี้ผมมากับไอ้เท่าสายดันเหมือนเดิมครับ เจ้าช้างนะฮะ เอาเจ้าช้างมา งานกำลัง เริ่มทยอยเกี่ยวนะครับ ตอนนี้งานยังไม่ชนกันนะครับ เริ่มทยอยเกี่ยวกันบ้างแล้ว เดี๋ยวถ้า ประดังกันจริงๆ ถ้าเร่งกันจริงๆ เดี๋ยวฝนฟ้ามาอะไรเงี้ย เดี๋ยวโทร ให้เท่าแก่เอารถมาส่งอีกนะครับ รถอยู่สุโขทัยครับ เอารถมาส่ง รถมีอยู่4คันไม่ต้องกลัวครับ โอ้ตัดไปหัวนู้นเลยงั้นนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าพี่นาพี่แกนี่ก็ หว่านแห้งไปมั่ง มันไม่ค่อยได้ข้าวครับ ดีดมันเยอะมั่งหญ้าเยอะมั่ง รอบนี้ ถ้าจะดีครับ เนี่ยเห็นอย่างนี้ก็สวยๆเลยฮะ ให้แกได้มั่งเถอะ เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมไปทำที่ผมลงไปนั่นก็เป็นหอมพวงนั่นก็ให้แกได้มั่งเถอะแกขาดทุนมานานแล้วมาเยอะแล้ว ปีที่แล้วได้10ได้เกินนาไป2เกวียน น่าจะ2เกวียนนะ ปีนี้ก็ถือว่าได้ดีที่เกี่ยวไป2อุ้ม คลิปที่แล้วที่เกี่ยวไป2อุ้มนั่นก็ขายได้6,400 ราคา 6,400 แต่ว่าได้ไร่ละเกวียนครับ เอา เพิ่งนึกขึ้นได้ แดดร้อนแล้วครับ เพิ่งจะ9 โมงเนี่ยแดดเปรี้ยงเลย ก็ราคาข้าวตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 6,300 6,400 แค่นั้นแหละครับ มีที่ไหนได้ถึง 7,000 บ้างครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะฮะ โอ้ขี้รีบเยอะนะเนี่ย แต่ข้าวไหลดีครับ ข้าวไหลใช้ได้เลย ดูแล้วสี จะอมๆเขียวนิดๆ ก็ทุกเจ้าที่เกี่ยวตอนนี้นะครับ ถ้าข้าวหนานะฮะ เขาจะ ทดลองเอาหน่อก่อนนะครับ ถ้าหน่อขึ้นดีก็เอาหน่อครับ เพราะว่าต้อง ทิ้ง ช่วงระหว่างที่เอาหน่อเขาก็จะดูน้ำนะครับ ใช้เวลาดูน้ำ ถ้าน้ำดีก็เกี่ยวหน่อเสร็จก็จะหว่านนะครับ แต่ถ้าเกี่ยวแล้วทำเลยหว่านเลยมันก็ อาจจะเสียเปล่านะครับ เกิดน้ำไม่มีขึ้นมา มันจะยุ่งนะครับ แปลงนี้ก็ว่าจะเอาหน่อนะฮะ ดินกำลังเลยครับ กำลังหมึกๆ เดี๋ยวสัก 2-3 วันก็สูบน้ำราด ถ้าขึ้นดีก็หว่านปุ๋ย นาแปลงนี้อยู่ หลังไทยอินเตอร์ หลังโรงงานไทยอินเตอร์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับโกดังเซเว่นนะครับ สายที่จะไปพิจิตรนะฮะ มองเห็นสายเอเชียรถวิ่งนะ ต้นอวบดี น่าเอาหน่อครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าจะได้กี่เกวียนนะครับ แต่ราคาไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะ เกี่ยวยังไม่ยุบเท่าไหร่เลยครับ มาแล้วหนึ่งอุ้ม ก็รถจะใช้เป็น กระจายฟางให้เจ้าของนาด้วยนะครับแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้เป็นใบพัดตีนะ ใช้เป็นเหล็กดักเอาครับ เหล็กเส้นดักเอา ดักให้ออกซ้ายออกขวาครับ แปลงนี้เที่ยวนี้เจ้าของนาบอกขอ2เที่ยวครับ เพราะว่าทุกทีมาลากไม่เคยเต็มเที่ยวสักที ตัวนี้เป็น41นะฮะก็ ต้นอวบดีครับ
ไปทางไหนเนี่ย
ฮะ
ไปทางไหนก่อนนะ
ไปช้างไหน ก็ไปโสพลนี่เด้
ชาติก็ได้จัดไว้ ชาติก็จะได้จัดว่าไว้ฝั่งไหน
อุ้มที่2มาแล้วครับ เห็นอย่างนี้ก็น่าชื่นใจหน่อย อันนี้ ยังอยู่ล็อกเดียวอยู่เลยครับ เดินนิ่มๆครับดันไม่ได้ ดันเดี๋ยวติด ดินกำลังเอาหน่อเลยฮะ ก็เดี๋ยว3อุ้ม ได้3อุ้มแล้วเดี๋ยวจะไปขายก่อนเพราะว่ายังไงก็ไปไม่หมด รถได้แค่10เกียนได้แค่4อุ้มครับ กระจายฟางนะครับกระจายฟางให้ทับรอยนะฮะ เนี่ยฮะฟางมันจะปูทับรอยหมดเลย เดี๋ยวพี่เขาจะเอารถมาย่ำนะครับเอา ขุบถาด มาวิ่งย่ำแต่ไม่เอาถาดลงนะ ย่ำเพราะให้ตอมันล้มครับเดี๋ยวแล้วก็ รอดูหน่อเอา ไป เทข้าวอุ้มที่2นี้เอาตัวกระจายฟางลง เพราะว่าวนริมคันไม่ต้องเอาขึ้นครับ วนได้รอบที่2ค่อยเอาขึ้น ต่อไปก็จะข้ามไปล็อกล่างแล้วครับ3อุ้มแล้วครับ เดี๋ยวไปขายก่อนเดี๋ยวเทอุ้มนี้เสร็จเดี๋ยวไปขายเลย แต่ข้าวยังไม่ยุบเท่าไหร่เลยครับ เดี๋ยวไล่อันล่าง มา รอบสองไม่รู้จะไปหมดเปล่า ครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นราคากันคลิปหน้าครับ ว่าจะได้ราคากันเท่าไหร่ เดี๋ยวไปขายโรงสีโสพลพาณิชย์ครับอยู่เก้าเลี้ยวนะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ